สามเรื่องที่น่าเสียใจในชีวิต คือ หนึ่ง พบครูดีแล้วไม่ขอเรียนรู้ สอง พบเพื่อนดีแล้วไม่ใฝ่คบหา สาม พบโอกาสดีแล้วไม่รีบคว้าไว้ สวัสดีสมาชิกช่องPINGSANBOOKทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือรวมข้อคิดคติธรรม จัดพิมพ์เผยแพร่โดยมูลนิธิรัศมีธรรม รวมข้อคิดคติธรรม เช้าวันใหม่ เริ่มเดือนใหม่ ปีเปลี่ยนใหม่ ในหัวใจต้องเริ่มใหม่ให้ดีกว่า วันเดือนปีเดินไวไม่คอยท่า โลกหมุนช้าหรือหมุนไวอยู่ที่ใจ หากใจสุขโลกหมุนไวกว่าที่คิด หากใจทุกข์โลกหมุนช้ากว่าผ่านพ้น ความสุขผ่านไปไวในบัดดล ทุกข์หมุนวนกว่าจะพ้นจากหัวใจ วันเวลาหมุนไปเท่าเทียมกัน ทั้งทุกข์สุขอยู่ที่ใจ อยากข้ามพ้น ความทุกข์หนออยู่ในใจของทุกคน อยู่ที่ตนอยากหลุดพ้นค้นที่ใจ จงใช้เวลาที่มีคุณค่ากับหัวใจ ค้นใจว่าอะไรที่ทำให้เราเสียเวลา ชีวิตผ่านมาแล้วกี่ครั้งครา แล้วยังอีกเมื่อไหร่จะได้มา ที่แล้วไปเกรียงไกรใหญ่ยิ่ง หรือทิ้งไปดั่งผักหญ้า วนวนเวียนเวียนเกิดมาแล้วตายไป ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ คือสัตว์ที่ประเสริฐเป็นเลิศกว่าสัตว์ทั้งหลาย ในคำว่าสัตว์ย่อมต้องเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายอยู่ในบ่วงกรรม เกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าสัตว์ใดๆ เพราะจะเกิดมาได้ ต้องมีบุญ มีศีล มีปัญญากว่าสัตว์อื่น ที่ประเสริฐสุดเหนือทุกสิ่งคือการได้ถือศีล ได้ปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ได้ทำบุญสร้างกุศล ดังนั้นชาตินี้มีโอกาสแล้ว ทำไมไม่รีบคว้าไว้ มนุษย์เอ๋ยจงอย่าได้หลงเพลินทางโลกจนไม่เห็นทางธรรม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในป่ามีสัตว์ ในวัดมีพระ ในทุกข์มีน้ำตา ในสุขมีรอยยิ้ม ในเมืองมีความเจริญ ในชนบทมีธรรมชาติ ในฟ้ามีอากาศ ในตลาดมีของกิน ในจิตมีธรรม ในใจหมดทุกข์ ในจิตมีสุข ในทุกข์ก็หาย ในจิตสงบ ในทุกข์ก็ตาย ในจิตผ่อนคลาย ในใจเยือกเย็น ในไหนๆก็ไม่เท่า ในใจเรามีพระธรรม นักล่าต้องมีเขี้ยว นักเลงต้องมีตาย นักเรียนต้องมีครู นักสู้ต้องมีชัย นักโทษต้องมีคุก นักธรรมต้องมีปฏิบัติ นักวิทยาศาสตร์ต้องมีทดลอง นักประลองต้องมีแข่งขัน นักบริหารต้องมีความรู้ นักอะไรหรือจะสู้นักปราชญ์ผู้รู้โลกธรรม ทางโลกต้องรู้อย่าประมาท ทางธรรมอย่าให้ขาดหมั่นศึกษา ทางโลกอย่าประมาทอวิชชา ทางธรรมอย่าละช้าชะล่าใจ สิ่งที่คนชอบแพ้คือกิเลส สิ่งที่คนชอบก่อเหตุคือปัญหา สิ่งที่คนชอบนั่งคิดคือที่ผ่านมา สิ่งที่คนชอบค้นหาคือวันวาน สิ่งที่คนชอบกังวลคืออนาคต สิ่งที่คนชอบสะสมคือตัณหา สิ่งที่คนชอบมองข้ามคือเวลา สิ่งที่คนชอบเสียเวลาคือตัวเอง เวลาของโลกเดินไปไม่เคยหยุด แต่เวลาของลมหายใจอาจหยุดเดินได้ทุกเมื่อ จงใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้ค่า เพราะว่าลมหายใจของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน เกิดมาชาติหนึ่ง ต้องตั้งจุดหมายของความเป็นคนให้สูงสุด เกิดมาแล้วจงสร้างคุณงามความดีฝากไว้ในโลก เพื่อเป็นที่ชื่นชมแก่ลูกหลานและอนุชนรุ่นต่อไป สิ่งที่ฆ่าเราอย่างเลือดเย็นคือเวลา สิ่งที่เรามัวค้นหาคือความเท็จ สิ่งที่เรามักไม่เข็ดคือความจริง สิ่งที่เรามักทอดทิ้งคือจิตใจ สิ่งที่เราชอบกราบไหว้คือของปลอม สิ่งที่เรามักไม่ยอมคือผู้คน สิ่งที่เรามักดิ้นรนคือปัจจัย สิ่งที่เรามักลืมไปคือตนเอง เจ้าทุกข์เพราะว่าไม่รักตนเอง เจ้าสุขเพราะว่าเจ้าหลงตนเอง เมื่อไหร่ที่ใจสงบเจ้าจะเห็นตัวเอง มนุษย์มีสุขทุกข์เหมือนกัน เพียงแต่ไม่เท่ากัน มนุษย์มีความดีทุกคน เพียงแต่ไม่เท่ากัน มนุษย์มีความรักและชังเหมือนกัน เพียงแต่จะเอารักหรือชังมาใช้มากกว่ากัน อย่ารักตัวเองมากเกินไป เพราะมันคือความเห็นแก่ตัว อย่ารักคนอื่นมากเกินไป เพราะมันคือความไม่รู้ตัว เห็นแก่ตัวคือฉลาดในเรื่องโง่ ไม่รู้ตัวคือโง่จนหาความฉลาดไม่เจอ สังคมทั่วไปติดค่านิยมว่าปริญญานั้นสูงส่งที่สุด แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถใช้ปริญญามาแสดงหลักสัจธรรมให้ปรากฏชัดแจ้ง จะรู้มากรู้น้อยแต่ขอให้รู้ธรรมก็พอ จะคนมากคนน้อยแต่ขอให้มีใจเดียวกันก็พอ จะบำเพ็ญมากบำเพ็ญน้อยแต่ขอให้ก้าวหน้าก็พอ จะปฏิบัติมากปฏิบัติน้อยแต่ขอให้กระจ่างจริงก็พอ จะทำมากทำน้อยแต่ขอให้ทำดีก็พอ จะแรงมากแรงน้อยแต่ขอให้ออกสุดแรงก็พอ จะพูดมากพูดน้อยแต่ขอให้เกิดประโยชน์ก็พอ จะเก่งมากเก่งน้อยแต่ขอให้เสียสละได้ก็พอ จะปัญญามากปัญญาน้อยแต่ขอให้หมั่นภาคเพียรก็พอ จำไว้ให้ขึ้นจิต อย่าคิดมาก อ่านมากก็ฉลาด กินมากก็อ้วน นอนมากก็ขี้เกียจ ทำมากก็เหนื่อย รักมากก็ทุกข์ สุขมากก็เหลิง เพลินมากก็หลง หลงมากก็ทุกข์ ทุกข์มากก็เศร้า เศร้ามากก็เครียด เครียดมากก็ตาย จะคิดมากหรือคิดน้อยก็คือคิด จะผิดมากหรือผิดน้อย มันผิดไหม จะรู้มากหรือรู้น้อย ควรเข้าใจ จะมากไปหรือน้อยไป ก็คือธรรม น้ำหนึ่งแก้วกับน้ำหนึ่งโอ่งก็คือน้ำ น้ำเหมือนกันแต่จำนวนน้ำไม่เท่ากัน ดีมากดีน้อย มันก็ยังขึ้นชื่อว่าดี ชั่วมากชั่วน้อยก็ยังขึ้นชื่อว่าชั่ว ถึงชั่วน้อยนรกก็รู้จัก ถึงดีน้อยสวรรค์ยังเมตตา แต่ให้ดีอย่าให้นรกรู้จัก จะให้ดีต้องไปอยู่กับเทวดา ดียิ่งกว่าหากท่านโปรดเมตตา แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ล้วนเกิดจากการประมาณตนผิด ขุนเขาจะย้ายง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ อยู่ที่ถือสัจจะ จะลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ไปถึงฉับไวอยู่ที่ใจวูบเดียว สิ่งที่ทำให้ผิดคือไม่รู้ สิ่งที่ทำให้ไม่รู้คือไม่คิด สิ่งที่ทำให้ไม่คิดคือไม่ไตร่ตรอง สิ่งที่ทำให้ไม่ไตร่ตรองคือนึกว่าไม่มีอะไร สิ่งที่ทำให้นึกว่าไม่มีอะไรคือไม่เฉลียวใจ สิ่งที่ทำให้ไม่เฉลียวใจคือความประมาท สิ่งที่ทำให้ประมาทคือขาดสติ ทาสที่ดื้อที่สุดชื่อกิเลส ทาสที่ชอบก่อเหตุชื่อนิสัย ทาสที่ชอบเห็นแก่ตัวชื่อไฟใจ ทาสที่ชอบทำร้ายใครๆชื่อเจ้าอารมณ์ ยามใดที่เรารักโลภโกรธหลง ยึดติดอัตตาตัวตน เป็นเหยื่ออารมณ์ทั้งชอบไม่ชอบ เมื่อนั้นเราย่อมต้องตกเป็นทาสของใจตัวเอง รักลูกห่วงหลาน ตรากตรำทำงานหามรุ่งหามค่ำ รู้แต่จะสะสมให้อยู่ ผู้คนอยู่ด้านหลัง แต่กลับไม่รู้จักสอนลูกหลานให้สั่งสมบุญกุศล นั่นคือมอบแต่มรดกทรัพย์สิน ไม่มอบมรดกธรรม ความโลภ โลภมากอยากได้ไม่สิ้นสุด กินอาหารบนจานทองใช้ช้อนเงิน หวังชีวิตเลิศหรู แสวงหาลาภยศชื่อเสียงวิ่งวุ่นไม่หยุด ถึงวันที่ดินกลบหน้า สองมือว่างเปล่า สิ่งที่ตามติดไปคือบุญกุศลหรือบาปเวร ความโกรธ โกรธชะตาชีวิตตน เคืองแค้นว่ายากจนต้อยต่ำ อิจฉาเขาร่ำรวยสวยล้ำเกินหน้า แต่ไหนแต่ไรมาทั้งราชาเศรษฐียังมีใครเหลืออยู่ค้ำฟ้า ที่แน่ๆคือคุณงามความดีเท่านั้นที่วัฒนายืนยง ความหลง หลงสาวงามตาพริ้มแก้มแดง ชายหนุ่มหล่อรวยน่าหลงไหล สุดสวยสุดหล่อแค่พริบตากลายเป็นคนเฒ่าชราทั้งหมด ดั่งภาพลวงตาดุจมายาลวงใจ ร่ำรวยแต่ไม่หยิ่งทะนงตน ยากจนแต่ยังรักในศักดิ์ศรี ยิ่งอยู่ในฐานะสูงส่งดี ยิ่งต้องมีจิตคำนึงถึงที่ต่ำ อาจารย์หวังว่าให้ศิษย์รักเป็นดั่งรวงข้าว ยิ่งอวบอิ่ม ยิ่งโน้มลง ฐานะตำแหน่งยิ่งสูงส่ง ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมใจกาย สะสมเงินทองแม้มากมาย ก็มิสู้สะสมคุณธรรมความดี ความยากจนต่ำต้อยเป็นสภาพที่ทุกข์ แต่หากรู้จักดำรงตนอยู่ในสภาพนั้นให้ดีได้ ก็ย่อมจะพบสุข ความร่ำรวยมั่งคั่งเป็นสภาพของความสุข แต่หากไม่รู้จักดำรงตนอยู่ในสภาพนั้นให้ดี กลับจะยิ่งทุกข์สาหัส อย่าระทมตรมเศร้ายามมีทุกข์ เพราะตอนสุขเจ้าประมาทกรรมข้างหน้า อย่าร้องไห้ฟูมฟายมีน้ำตา เพราะตอนกรรมยังไม่มาชะล่าใจ อย่าโทษฟ้าเทวดาลงทัณฑ์เจ้า เพราะกรรมเจ้าที่สร้างไว้คอยตามล่า อย่าคิดว่าเจ้าเวรกรรมจะไม่มา เพราะหากว่าเราสร้างมา มันต้องมี ยามสุขก็ต้องทำดี ยามทุกข์มีจะไม่ขื่นขม ยามสุขเริงร่ามัวเพลินจน กรรมของตนมาประชิด มันสายไป สิ่งที่มีแล้วหมดไปก็คือทรัพย์ สิ่งที่มีแล้วล่วงลับคือวิญญาณ สิ่งที่มีแล้วทรมานคือสังขาร สิ่งที่มีแล้วยาวนานคือความดี ทรัพย์หมดหาเพิ่มได้ สังขารไม่พลันจบสิ้น วิญญาณลับพลัดจากถิ่น จุติใหม่อีกภพภูมิ ความดีทำฝากไว้ ยังเหลือให้คนได้เห็น ภพหน้าย่อมร่มเย็น มิลำเค็ญทุกชาติเอ่ย อันทรัพย์สินลาภยศ ดั่งไฟถ่าน เก็บกำไว้นานๆย่อมเผาใจ หลงมั่งมีหลงคำคนต้องเสียใจ สูงสุดไม่ต่างสามัญอย่าลืมตน มากคนยอมเคารพเพราะเสื้อผ้า มาหาเพราะมั่งมีแม้ไกลโพ้น สวมเสื้อมอมไร้ยศถาอยู่หน้าตน ไม่เคยสนจะสัมพันธ์ผูกน้ำใจ อยู่ร่วมกันทำคนใกล้ให้มีสุข อย่าสร้างทุกข์เพราะใจชังหม่นไหม้ หมั่นขจัดปัดเป่าทุกข์ให้สิ้นไป รักคนไกลชังคนใกล้ย่อมทุกข์นาน ฝึกบำเพ็ญต้องเริ่มต้นจากวันนี้ ขอให้มีความเข้าใจจนแตกฉาน มีธรรมะช่วยตนและบริบาล คงไม่นานสำเร็จได้ดั่งใจจริง ชีวิตนี้ไม่ว่าลูกหลาน พี่น้อง ญาติมิตรเพื่อนฝูง ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่เกินร้อยปี ในช่วงร้อยปี มีคนที่ล้มหายตายจากเราไปมากมายเหมือนใบไม้ร่วง โลกนี้มีใครบ้างไม่จากใคร ฉะนั้นความอนิจจังมีอยู่ทั่วไป หากใจเราไม่รู้จักปล่อยวาง ความทุกข์ก็จะเกิดแก่เราเพียงผู้เดียว สามวันดี สี่วันไข้ ใจพะวง สามวันดี สี่วันร้าย ใจสับสน สามวันคน สี่วันผี ใจพิกล สามวันคน สี่วันพระ ใจพักเย็น เดี๋ยวคนเดี๋ยวผี เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวหน่ายเดี๋ยวรัก เดี๋ยวผละ เดี๋ยวหา ผีเข้าผีออกสิงในอุรา สามวันผีมา สี่วันผีไป ตามวัยชราอารมณ์ทั้งดีทั้งร้าย จะให้ดีจริงต้องธรรมชาติเยียวยา สังขารโรยราใฝ่หาพระธรรมสุขล้ำกายใจ ยาขนานเอก หนึ่ง ผักผลไม้อาหารรสจืด คือยาขนานเอก สามารถรักษาอาการของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดตีบ น้ำตาลในเลือดสูง สอง ออกกำลังกายก็คือยาขนานเอก สามารถทำให้สุขภาพแข็งแรง บำบัดอาการปวด ปวดเมื่อยต่างๆ สาม สัมมาทิฏฐิ คือยาขนานเอก มีความเห็นถูกต้องเที่ยงตรง สามารถรักษาโรคร้ายที่แพทย์ไม่อาจจะรักษาได้ สี่ หมั่นศึกษาหลักธรรมอยู่เสมอ คือยาขนานเอก สามารถขจัดโลภโกรธหลงพิษร้ายสามร้ายในจิตใจลงได้ ห้า เสียงธรรมกล่อมเกลาตักเตือนคือยาขนานเอก สามารถคลี่คลายทุกโศกโรคกลัดกลุ้ม หก สำนึกผิดขอขมาบาป รู้จักเร่งสร้างบุญสร้างกุศล คือยาขนานเอก สามารถช่วยสลายโรคร้ายแห่งเหตุต้นผลกรรมสามภพสามชาติได้ คนที่อายุมากสำเร็จธรรมก็มีมากมาย แต่ถ้าอายุมากแล้วนั่งอยู่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ รอคอยบุญกุศลจากลูกหลาน จะรอทำไม สู้ทำเองดีกว่า ตอนนี้เจ้าบอกว่าเดินไม่ไหว ต่อไปแม้ร่างกายจะใช้เดินก็ยังไม่มี บุญกุศลเป็นโภคทรัพย์อันมิอาจประมาณ บุญกุศลเป็นทิพยสมบัติอันล้ำค่า บุญกุศลเป็นการลงทุนที่มีปัญญา บุญกุศลเป็นตำรายาช่วยชีวี บุญกุศลเป็นประกายแห่งความหวัง บุญกุศลเป็นหลักประกันที่ปลอดภัย บุญกุศลเป็นประกันภัยชั้นเลิศ บุญกุศลเป็นผลสนองที่ศักดิ์สิทธิ์และแยบยล มนุษย์เอ๋ย ตราบเท่าที่เจ้ายังมีลมหายใจอยู่ ใยไม่ทำความดีเล่า ดวงจิตเจ้าช่างน่าสงสารยิ่งนัก นับวันก็ยิ่งหลงวนเวียนอยู่กับสิ่งจอมปลอม จงตื่นเถิดหนา จงชำระดวงจิตของเจ้าให้บริสุทธิ์สว่างใส เป็นจิตพุทธะให้ได้ จงอย่าได้ตามใจกิเลสตัวเองอยู่เลย หากเจ้าฝึกฝนอบรมจิตสามารถตื่นจากกิเลสได้ เจ้าก็จะไม่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป จงต่อสู้กับกิเลสในใจเจ้า ฟื้นฟูธรรมญาณให้คืนความสว่างไสวให้จงได้ อย่าได้แพ้พ่ายใจตน จงชนะกิเลส จงชนะกิเลส จิตที่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ ย่อมไม่สามารถมีความรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้องเที่ยงธรรมได้ ไม่ปลูกพงหญ้ารก อสรพิษไม่มาอาศัย ศาลเจ้าไม่ใส่ใจ เทพารักษ์ก็จากไป หากตัณหาไม่สิงใจ มารร้ายย่อมไกลห่าง อารมณ์ มิให้พลุ้งพล่าน ใจ มิให้ลำพองยโส ความสามารถมิให้ยกตนโอ้อวด เชื่อไหมว่าฉูดฉาดสู้เรียบง่ายไม่ได้ เบ่งบานไวมิสู้ช้าๆแต่ให้ผลงดงามสมบูรณ์ ทะเลรักมักหลอกระรอกรุก ทะเลทุกข์สุขสงบหาพบไม่ แม้ไม่ยั้งชั่งจิตติดคลื่นไป ลือจะได้ลุถึงฝั่งดั่งตั้งใจ เมื่อปราศจากความคิดหลากหลายใจย่อมสงบใส อย่าได้แปลเปลี่ยนความมุ่งมั่นอยู่ร่ำไป แต่ให้ใจคงความมุ่งมั่นนั้นไว้อย่างยั่งยืน จงฟังให้มาก พิจารณาให้มาก ปฏิบัติให้มาก แต่อย่าได้พูดมาก อย่าเอาแต่คอยเพ่งโทษความผิดผู้อื่นที่ควรทำคือคอยหมั่นสำรวจในความผิดของตน อย่าเอาแต่ตำหนิติเตียนคนอื่น ที่ควรทำคือรู้จักตำหนิตนในสิ่งที่ผิด เขามีปมด้อย อย่าไปเปิดโปง เขามีความลับ อย่าไปเที่ยวไข พูดแต่ความดีของเขา ตนก็เป็นคนดีไปด้วย บุญคุณต้องคิดตอบแทน เคืองแค้นต้องลบลืมให้สิ้น รู้ผู้อื่นนั้นง่าย รู้ตนนั้นยาก ตนผิดอภัยตนได้ง่าย คนอื่นผิดใหญ่จึงยากจะให้อภัย อย่าเสียใจกับคำคน อย่าสนใจกับคำนินทา อย่าเสียเวลากับคำหลอกลวง อย่าหลงตนกับคำยอ อย่าท้อใจกับคำติ อย่าคิดมากกับคำด่า อย่าต่อว่ากับคำจริง จงหยุดนิ่งที่ใจตน อย่าฟังคนให้ปวดใจ ชินกับสิ่งที่ไม่ชอบ เป็นคำตอบที่ขัดใจเราใช่ไหม หากว่าเราเจอแต่คนที่ขัดใจ ไปทางไหนเจอแต่คนไม่น่ามอง ครั้นหนีเสือก็ปะจระเข้ หนีจระเข้ยังมาเจอเสือสมิง หนีสัตว์ร้ายเจอธนูนายพรานยิง หนีสรรพสิ่งหนีไม่พ้นทำอย่างไร หนีไม่พ้นก็ต้องทนอยู่ให้ได้ หนีเจ้านายหนีเพื่อนทนไม่ไหว ฉันไม่ชอบลาออกงานอยู่ร่ำไป หนีไปไหนก็ไม่พ้นแบบเดียวกัน ทนกับสิ่งที่ไม่ชอบบอกว่าใช่ หนียังไงก็ไม่พ้นต้องทนไหว หนีความคิดของตนเองบอกกับใจ แค่บอกใจชินให้ได้เท่านั้นเอง เราหนีสิ่งที่เราไม่ชอบคงหนีไม่พ้น ยิ้มรับกับสถานการณ์ทำใจให้ชิน ติให้แก้ ล้มให้สู้รู้ให้ทำ พลาดให้คิดผิดให้กลับร้ายให้ลบ คบให้ระวังฟังให้ตรองมองให้ดี พูดให้คิดหงุดหงิดให้ทนเขาบ่นให้ เขาบ่นให้อะไร ก็ทำให้ใจ ให้มันชิน ทุกขณะจงรอบคอบสำรวจตน ทุกก้าวย่างให้เรียกร้องจากตัวเอง ผิดจงรู้แก้ไข จะแก้ไขต้องให้รู้จริง เมื่อรู้จริงจึงสามารถเรียกร้องความถูกต้องจากตนเอง จงเอาจิตใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตน จงเอาจิตใจที่ชอบอภัยให้ตนไปอภัยให้ผู้อื่น เขาพูดให้คิดบวก เขาติให้คิดใหม่ เขาใช้ให้ทำไป เขาให้ให้ขอบคุณ เขาดีให้ดีต่อ เขาขอให้ให้เขา เขาบ่นให้ทนเอา เขาเขลาให้ตักเตือน เขากลุ้มให้เราปลอบ เขาโกรธให้เราเฉย เขาด่าให้เดินเลย เขาเฉยเพราะเราเย็น สยบใจเขาได้ต้องสยบใจเราให้เป็น จะนำพาปวงชน เจ้าต้องเป็นคนที่เหนือกว่าคน นั่นก็คือสามารถอดทนได้ในสิ่งที่ผู้อื่นอดทนไม่ได้ สามารถยอมรับได้ในสิ่งที่ผู้อื่นยอมรับไม่ได้ สามารถทำได้ในสิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ได้ เช่นนี้แล้วจิตใจของเจ้าจึงจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน เที่ยงตรงต่อฟ้าดิน เมื่อนั้นจึงจะนำพาตนและปวงชนให้ก้าวเดินไปได้อย่างถูกต้อง คนมองไปข้างหน้าเห็นไกลถึงร้อยก้าว แต่ยากจะเห็นแผ่นหลังของตัวเอง ในตาอาจมองหาฝุ่นละอองที่สุดเล็กสุดละเอียด แต่กลับไม่เห็นขนตาของตัวเอง ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า ผู้เห็นความผิดของตนอยู่เสมอ ย่อมคู่ควรกับที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญธรรม อย่าให้มันลำบากคือจิต อย่าให้มันทำผิดคือนิสัย อย่าให้มันร้อนรุ่มคือในใจ อย่าให้มันวุ่นวายคือตัวเอง ตัวเองชอบวุ่นวาย ในใจจะร้อนรุ่ม นิสัยชอบทำผิดจิตใครเล่าลำบากใจ ต้องรู้ว่าชีวิตตนกำหนดก้าว หนทางยาวหรือสั้นทำเต็มที่ เมื่อสุดใจไม่ต่อว่าทุกนาที ทำวันนี้ดีที่สุดสำหรับตน ผู้น้อยให้สำนึกในพระคุณทุกขณะ ผู้ใหญ่ให้ความรักโอบอุ้มอยู่เสมอ เช่นนี้ความขัดแย้งขุ่นเคืองย่อมไม่มี โลกนี้จะสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ระหว่างคนจะสนิทสนมกลมกลืน ใจหนึ่ง หวังเพียงศิษย์น้อยของอาจารย์ ก้าวไปไม่หยุดยั้ง ทุ่มเทไม่ท้อแท้ อุทิศไม่ถดถอย เจริญรอยตามบาทอริยะไม่อ่อนล้า บำเพ็ญจิตแกร่งกล้า ท้าลมท้าฝน อดทนได้ในเส้นทาง ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออก และตกทางตะวันตกอยู่เสมอ ความเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวของเขา ที่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ตัวเขาเปลี่ยน แต่เป็นมนุษย์ที่ไปฝืนธรรมชาติ จิตของมนุษย์คือจิตธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์แบบอยู่ในตัว แต่มนุษย์ก็ยังฝืนจิตตัวเอง ไม่อนุรักษ์จิตเดิมแท้ จึงทำให้จิตตัวเองต้องเจอกับสิ่งเปลี่ยนแปลง ดังเช่นที่ธรรมชาติถูกมนุษย์เข้าไปเปลี่ยนนั่นเอง